ตัวนี้เป็นตัว หนักสุดนะครับ ของลูกสลักนะ ตัวนี้เป็นตัว กระโปรงตันนะครับที่ผมทำมาให้นะ ลดน้ำหนักได้เยอะ นะครับ เพิ่มน้ำหนักได้ได้เยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเป็นกระโปรงตันนะครับ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ แต่ละลูกนะ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่นะครับ น้ำหนักจะไม่หนีจากนี้นะครับยี่สิบเจ็ด อ่ะยี่สิบเจ็ดจุดสี่นะครับ อ่ะยี่สิบเจ็ดจุดสี่นะครับ ได้ไม่ถึงยี่สิบแปดเกรนนะครับน้ำหนัก ก็ กระโปรงตันๆแบบนี้นะ กระโปรงตันเลยนะครับ นะฮะ กระโปรง ได้ยี่สิบเจ็ดเกรนนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ถ้าใครสนใจนะครับ อ่าแบบหนักๆนะฮะสลักแบบหนักๆนะครับก็ทักเข้ามานะทักเข้ามาในไลน์นะฮะ